โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเป็นใครเป็นชื่อเกลนะจากช่อง KoMuK KoMuK นั่นเอง วันนี้Anime Ranger อัปเดตนะครับ เป็นอีเวนต์ Easter Egg อันนี้เราจะมา เล่นให้ดูกันนะครับว่าวิธีที่เราจะผ่านยังไง โดยที่เราไม่ต้องมีพวก buff รุ้ง buff รุ้งอะไรกันเลยนะครับ สังเกตได้เลยว่าตัวผมจะไม่มี buff รุ้งเลย แล้วก็จบภายใน 3 นาทีนะครับ อันนี้นะ เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้ของผมคือ 3 นาทีนะครับ เริ่มมาเนี่ยเราจะปล่อยตัวแล้วเราก็จะนั่งอัพสแปม S ให้ตันเลยนะครับ อันนี้ เราต้องทำให้ S ตันให้เร็วที่สุดนะ เราจะกดสแปมไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย S นี่จะเป็นตัวหลักเลย โอเค เต็มแล้ว พอ S เต็มแล้วเนี่ย เราปล่อยยาวเลยครับ รอจนกว่าตัวนี้จะตายนะ แล้วเราเตรียมตัวอัพเซเบอร์ โอเค นี่ครับ อัพ พอไอตัวนี้มันตายมันจะสามารถอัพเซเบอร์ได้สองขั้นครับ แล้วเวลาเซเบอร์อัพ2ขั้นอ่ะ มันจะเร็ว speed มันจะอยู่ที่7เลยนะ ดูดิ ปะ speed อยู่ที่7แล้วมันเลือดจะแบบ10,000เป็นตัวแทงที่ดีเลยแหละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปล่อยเลย ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็คือปล่อยให้จนจบเกมได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อันนี้ถ้าสมมุติว่าตัวแบบตัวไม่มีแบบไม่มี ถ้าไม่มี S นะ ใช้มาดาระแทนก็ได้นะ มาดาระค่อนข้างดีเหมือนกัน ใช้มาดาระแทนก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็น S นะ เพราะแบบไม่รู้อะ S มัน คือถ้าสังเกตเนี่ย ระยะมันอะมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ S ระยะตีมันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะทำให้ S อะมันยืนโดยที่แบบไม่โดน damage ได้ครับ แล้วก็จะมีตัวเซเบอร์ที่คอยเป็นแทงให้อยู่ด้วย แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ที่จะคอยแบบวิ่งมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะแบบให้มอนให้บอสมันไม่เข้าระยะมาโดนตีโดน S เนาะ ถ้าสังเกตได้เลยว่า S เนี่ย จะอยู่ได้นานมากเลยอ่ะ จบแล้ว อันนี้บอสตายแล้วแป๊บเดียว ซองจินอูผมเอามา buff damage เฉยๆนะ มันตีเร็วดี จบที่2นาทีอันนี้คือเร็วสุดเลยนะ อันนี้คือเร็วที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้ว ตอนนี้ก็คือเร็วมาก2นาที52วิ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ